สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับนะวันนี้เรามาเจอกันนะครับผมนะเจอคลิปตั้งแต่กลางวันเลยนะเดี๋ยวไปต่อกลางคืนกันนะครับนะดูกัน2คลิปจุกๆเลยนะเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบแบบนี้ไหมนะที่แบบทำวัน2คลิปอะไรแบบนี้นะครับผมนะถ้าเกิดโอเคผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้นะครับตอนทำกลางวันตอนนี้ยังไม่มีหัวข้อหรอกนะครับนะแต่ก็จะพยายามนะฮะ ถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ตอนผมถ่ายเนี่ยมันน่าจะราวๆ 11 โมงหรือไม่ก็เที่ยงเนาะแต่ตอนอัปเดตหรือ on air จริงๆก็น่าจะราวๆบ่ายกว่าๆบ่าย2บ่าย3ราวๆนี้นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะวันนี้ไพ่อยากจะเล่าอะไรนะครับผมก็จะขออนุญาตเล่าไปเรื่อยๆเนาะ Queen of Wands แสงสว่าง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ไปเรื่อยๆนะฮะ Wheel of Fortune สี่เหรียญ The Tower และ สามไม้เท้า ผมยิ้มเลย คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าตัวคุณน่ะคือแสงสว่างนะครับ Queen of Wands คุณในตอนนี้อยู่ในจุดที่เป็นแสงสว่างนะเพราะว่าเผชิญกับ Wheel of Fortune นะการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาที่ขับเคลื่อนให้คุณออกจากสี่เหรียญครับออกจากจุด safe zone เดิมๆอยู่เสมอตัวคุณน่ะเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงและเรื่องราวที่ไม่คาดฝันมาเยอะมากถูกต้องไหม ใครก็ตามที่มาเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับผมหรือตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้ เรื่องราวของคุณเนี่ยเรียกได้ว่ามันมีแบบเรียกได้ว่า เจอแต่เรื่องเซอร์ไพรส์อยู่บ่อยๆอุ้ยขอโทษครับเจอแต่เรื่องเซอร์ไพรส์อยู่บ่อยๆเลยนะ แต่สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้มันหล่อหลอมทำให้ตัวคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองไปได้อย่างไม่หยุดยั้ง คุณน่ะเติบโตขึ้นในทุกๆย่างก้าวทุกๆเวลาทุกๆปีเลยสังเกตได้ว่าตัวคุณน่ะถ้าเกิดตัวคุณน่ะลองมาเปรียบเทียบกับตัวเองในตอนนี้กับตัวเองเมื่อหลายปีก่อนน่ะคุณจะมองเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตัวคุณน่ะ เหมือนกับผ่านอะไรมาเยอะจริงๆนะครับแล้วทำให้ตัวคุณอาจจะคิดได้ว่าเฮ้ยตัวฉันก็ไม่เหมือนเดิมจากที่ผ่านมาเลยนี่นาฉันเปลี่ยนแปลงและฉันพัฒนาไปเยอะมากจริงๆอันนี้ผมขอชื่นชม นะครับนะตัวคุณในตอนนี้คือแสงสว่างจริงๆนะแสงสว่างที่ส่องทางให้ทุกคนนะครับผมที่อยู่รอบตัวเนี่ยได้สัมผัสถึงทางออกหรือหนทางที่ควรจะเดินต่อไปบางคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอาจจะเป็น light worker ก็ได้นะคือเป็นผู้ชี้นำแห่งแสงสว่างเป็นผู้ที่เบื้องบนทรงประทานลงมาเพื่อมอบแสงสว่างให้แก่โลกใบนี้จักรวาลและมวลมนุษย์นะครับอาจจะมาในรูปแบบของพ่อหมอแม่หมอเหมือนกันอาจจะเป็น life coach หรืออาจจะเป็นผู้ พูดนะครับหรือนักพูดนักเขียนที่เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจก็ได้ นะถ้าใครเป็นแสดงตัวหน่อยครับยกมือขึ้นมานะเราเป็นพวกเดียวกันนะครับนะเราคือผู้ที่เบื้องบนเนี่ยรับเลือกมาแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีไปในทางเวนี้คุณก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่ พัฒนาและเรียนรู้ตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง อาจจะไม่ได้เป็นในฐานะของอาชีพหรือฐานะแต่เป็นในเรื่องของจิตใจจิตใจของคุณอ่ะมันเติบโตขึ้นมันมีวุฒิภาวะมากขึ้นมันส่องสว่างมากขึ้นตลอดเลย นะตัวคุณในวันนี้นี่คืออยู่ในจุดที่แตกต่างจากตัวคุณเมื่อหลายปีก่อนมากๆคุณคือแสงสว่างโดยแท้จริงนะครับแล้วยังไงต่อล่ะ นี่แหละความลำบากจากการติดไมค์ไวเลสแล้วก็ติดกับสร้อยพระนะครับเสียงมันเคาะแกงแกงแกง Page of Wands คุณเชื่อไหมว่าผมถ่ายมา3เทคแล้วเนี่ย <laughs> ติดไอเสียงแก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 งอยู่เนี่ย ถ้าผมอัพแบบอัพลวกๆอ่ะแบบอัพลงไปอะไรเงี้ยผมว่าคุณรำคาญแน่ขนาดผมมาฟังที่หลังผมยังปวดหัวเลยนะดีแล้วที่ว่า cancel ออกไป นะครับ The Hermit รอบหน้าต้องซื้อแบบไร้สายมาใช้แล้วมั้งเนี่ย7ดาบ3ดาบ ไพ่ยังออกมาบอกอีกนะวันนี้ ใครก็ตามที่เจอคลิปวิดีโอนี้หรือตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้นะคุณลองเช็คพลังงานได้ว่าตัวคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ที่ผ่านมานะครับตัวคุณ พบเจอกับเรื่องราวต่างๆที่มันค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสทีเดียว นะ หนักหนาสาหัสมาก หลายครั้งเหมือนกันที่ตัวคุณนะต้องพยายามที่จะเผชิญหน้าจาก หรือพยายามก้าวข้ามความกลัวนะผมอาจจะตรงไหนนี่ครับ2ใบนี้ หลายครั้งเหมือนกันที่ตัวคุณมีแรงบันดาลใจมีความพยายามนะที่จะทำ อะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นการ ปลดทลายขีดจำกัดของตัวเองอยู่เสมอแต่ก็มีอีกหลายครั้งเหมือนกันที่ตัวคุณเกิดความรู้สึกหวาดกลัว หวาดกลัวและไม่กล้าที่จะทำอะไรเพิ่มเติมเพราะคุณกลัวสิ่งที่ผิดพลาดหวาดกลัวสิ่งที่ผิดพลาด3ดาบคือความไม่สมหวัง นะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวคุณเองก็เรียนรู้นะครับเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดอยู่เสมอ ผมเชื่อเหลือเกินว่าใครที่ดูคลิปนี้ คุณไม่ธรรมดา อย่างที่ผมบอกอะน่าจะเป็น light worker เจอเรื่องราวอะไรมาในอดีตค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ตัวคุณก็เลือกจะเดินหน้าต่อแม้ว่าลึกๆอะคุณจะกลัวก็ตามแต่ในท้ายที่สุดตัวคุณเองในวันนี้ก็อยู่ในจุดที่เข้มแข็งและสามารถอยู่เหนือความทุกข์ได้ผมใช้คำว่าอยู่เหนือความทุกข์นะไม่ได้กระจัดทุกข์ถ้ากระจัดทุกข์เนี่ยต้องไปสับอริยบุคคล นะที่ทำได้ อุ๊ย2ถ้วย Strange 1เหรียญ7เหรียญ เดี๋ยวผมขอขยับขึ้นมาหน่อยนะ โอเค วันนี้ทำไมไพ่ถึงได้เล่าแบบนี้ผมว่าผมรู้เหตุผลแล้วว่าทำไม ไพ่ต้องการจะบอกให้คุณได้รู้ตัวครับว่าตัวคุณในตอนนี้กำลัง ใช้คำว่ากำลังนะกำลังเป็นที่สนใจหรือเป็นคนที่อยู่ในใจของใครคนใดคนหนึ่งคนคนนี้นะครับผมเป็นชาวธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนูหรือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับมีชาวธาตุน้ำไหมมีครับคือ มีนกับพิจิกนะครับธาตุลม ตุลนะครับ ลัคนาราศีดังกล่าวที่เป็นพลังงานของบุคคลคนนี้คนคนนี้เนี่ยนะครับผมเขาเฝ้ามองและเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณมาตลอดเลยนะ เขาเติบโตไปพร้อมกันกับคุณ นะ ผมว่าคนคนนี้กับคุณน่ะน่าจะรู้จักกันมานานแล้วหรือไม่ก็จะเป็นตัวเขาที่รู้จักคุณมานานแล้วเพียงแต่ตัวคุณอาจจะไม่ได้แบบรู้จักหรือสนิทขนาดนั้นแต่มันไม่สำคัญหรอก สิ่งที่สำคัญจริงๆที่ไพ่อยากจะสื่อคืออยากให้คุณได้รู้เอาไว้แหละว่าเนี่ยในวันนี้ตอนที่คุณเจอคลิปนี้ณเวลานี้มีคนคนหนึ่งหลงรักคุณมากนะ เขาหลงรักคุณรักคุณมาอย่างยาวนานแล้วด้วยขึ้นสเตรนเนี่ยนะน่าจะประมาณ1ปีขึ้นครับ1ปีเป็นต้นไปเลยที่หลงรักคุณมาตลอดเขาเฝ้ามองดูคุณมาโดยตลอดเลยนะว่าตัวคุณน่ะจะมีชีวิตเป็นทิศทางใดและเขาภูมิใจในตัวคุณมากจริงๆ ภูมิใจในทุกความสำเร็จภูมิใจในทุกสิ่งที่คุณทำภูมิใจในทุกๆความก้าวหน้าและการเติบโตของคุณ เขาภูมิใจมาก นะครับเขาภูมิใจมากจริงๆ และคนคนนี้เป็นยังไงต่อ เขามีความสุขมากครับ10ถ้วย มีแผนการบางอย่าง The Moon 1ถ้วย2ไม้เท้า ระวัง หลายคนงงระวังยังไง อีกราวๆ 7-10 วันจากนี้ ถ้าผมนับไม่ผิดนะตอนที่ผมลงคลิปนี้เป็นช่วงกุมภานับไปอีก 7-10 วันก็น่าจะราวๆวันวาเลนไทน์พอดี คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้ครับอาจจะมาในรูปแบบของการสารภาพรักหรือการติดต่อมาเพื่อชื่นชมในตัวคุณก็ได้ คนคนนี้รักคุณมานานแล้วนะครับน่าจะชอบคุณมานานแล้วถ้าอย่างเร็วที่สุดเนี่ยไม่นานก็น่าจะราวๆ1เดือนแต่ถ้าเกิดเอาตามหน้าไพ่พลังงานตรงนี้มันน่าจะราวๆ1ปีขึ้นไปแล้วครับที่คนคนนี้แอบชอบแล้วก็มีความรักความเสน่หากับตัวคุณมาตลอดเขามีความสุขมากนะในวันที่คุณประสบความสำเร็จนะและเขาเองก็เฝ้าฝันอธิษฐานว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่ปรารถนาว่าจะสมหวังกับคุณหรอกแต่เขาเพียงแค่อยากจะ แสดงความรู้สึกหรือเผยความในใจออกมาให้คุณได้รับรู้ท้ายที่สุดเนี่ยคนคนนี้เขาเคารพในการตัดสินใจของคุณนะว่า คุณน่ะจะเอาเขาไปไว้ตรงไหนในชีวิตดีจะเป็นเพื่อนไหมหรือจะอะไรยังไงเขายินดีน้อมรับการตัดสินใจตรงนี้ครับ แต่ที่สำคัญเลยคือ เขาภูมิใจในตัวคุณและเขาก็หลงรักคุณมากถ้าคุณสงสัยว่าทำไม คนคนนี้ถึงได้หลงรักคุณได้ทั้งที่ตัวคุณน่ะก็ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ไม่มีครับคุณมีดีในตัว คุณเป็นแสงสว่างให้กับคนคนนี้ครับ หลายคนงงมันเป็นแสงสว่างยังไง สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณคิดนะครับแม้เพียงเล็กน้อยก็ตามมีอิทธิพลกับคนคนนี้มาก เขาเห็นครับว่าตัวคุณมีพัฒนาการไปในทางที่ดีมากน้อยแค่ไหนเขารู้แม้กระทั่งว่าตัวคุณในด้านมืดเป็นยังไง แต่เขาก็ยังรับได้ และเขาเชื่อมั่นเสมอว่าตัวคุณนะ จะสามารถไปได้ไกลกว่านี้ เดี๋ยวในเร็วๆนี้เนี่ยไม่เกิน 7-10 วันนะครับจะมีชาวลัคนาราศีอย่างที่ผมบอกคือเมษสิงห์ธนูหรือพฤษภกันมังกรนะครับอาจจะมีกรกฎพิจิกแล้วก็กุมตุลขออภัยเข้ามาทักทายด้วย จะเข้ามาทักหลังจากนี้เรา 7-10 วันเพื่อมาสารภาพความในใจบอกความรู้สึกทั้งหมดที่มีอยู่ในใจ และความชื่นชมในตัวคุณว่าตัวคุณนั้นเป็นคนที่ดีเลิศแค่ไหน อยากให้คุณรู้ตรงนี้เอาไว้นะว่าคุณเป็นที่รักและเป็นแสงสว่างให้กับคนคนนั้นจริงๆ คนคนนี้เป็นพลังงานใหม่ครับไม่ได้เป็น energy เก่าๆแต่อย่างใดแต่มันอาจจะมาในรูปแบบของคนเคยรู้จักนะครับรุ่นน้องที่สนิทรุ่นพี่ที่สนิทก็ได้ เป็นไปได้ทั้งหมด คนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณมาสักพักแล้ว นะแล้วถ้าเกิดใครยังไม่เจอเดี๋ยวก็จะได้เจอในเร็วๆนี้แหละนะแต่อันนั้นอาจจะเป็นประเด็นส่วนน้อย ถ้าพูดในส่วนหลักเนี่ยก็คือเขาคนนี้อยู่ในชีวิตคุณมานานแล้วล่ะนะ อาจจะไม่ได้แสดงตัวให้คุณรู้ก็ได้เลือกจะแสดงก็ได้เหมือนกัน นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆจะ รับรู้ไหมว่าคนคนนี้รักคุณนะครับและเขามองให้คุณเป็นแสงสว่างและเส้นชัยให้กับชีวิตเขามาโดยตลอดและผมเชื่อเหลือเกินนะดูจากหน้าพลังงานตัวเขาในวันนี้ชีวิตเขาก็เปลี่ยนแปลงเพราะมีคุณเป็นแรงบันดาลใจนะ คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ คุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนคนนี้ครับ เป็นแรงบันดาลใจให้มาโดยตลอดเลย นะ สิ่งที่เขาปรารถนาจริงๆเขาไม่ปรารถนาอะไรเลยเขาอยากเห็นคุณมีความสุขและมีชีวิตที่ดี พลังงานตรงนี้มันจะคล้ายๆกับตอนที่ผมทำคลิป Shining ไปเมื่อราวๆวันสองวันก่อนหน้านี้นะแสดงว่า น่าจะเป็นการย้ำเตือนว่าเฮ้ยมันมีคนแบบนี้จริงๆนะคนที่มีพลังงานอะไรในแนวนี้จริงๆนะเพราะว่าผมเองไม่มีทางเซตไพ่ได้เพราะผมก็เปิดไพ่พร้อมกับทุกคนขอโทษครับผมก็เปิดไพ่พร้อมกับทุกคนนั่นแหละผมไม่มีทางรู้หรอกครับว่าไพ่มันจะขึ้นหัวข้ออะไร เนาะเป็นไปได้ยากที่มันจะเซตขึ้นมาหรือจัดฉากขึ้นมานะเราเปิดสดๆกันทุกครั้งทุกรอบ ขอให้คุณรู้เอาไว้เถอะว่ามีคนภูมิใจในตัวคุณเสมอนะ และเขาพร้อมอยู่เคียงข้างคุณ อีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวจะมีการ take action เกิดขึ้น 7-10 วันนี้นะครับถ้านานสุดกว่านี้มีไหมได้ครับประมาณ7เดือนรอได้ไหมล่ะ7เดือนนี่คือเกือบปีหน้าเลยนะ ถ้ารอได้ก็ไม่ว่ากันนะครับนะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ เป็นพลังงานที่ดีนะครับคิดเห็นยังไงกันนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะครับผมถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยใช่โดนหรืออะไรยังไงกดนอนและทำนายกันเอาไว้ได้นะครับนะ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับนะน้อมรับพลังงานดีๆกันเอาไว้นะ และถ้าเจอแล้วหรืออะไรยังไงลองคอมเมนต์บอกย้อนหลังได้นะครับนะ แล้วพบเจอกันใหม่ครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับสวัสดีครับ